ลำนี้กำลังจะไปแล้วจ้ากำลังจะไป จะมีรถมาถอย ให้ถอยหลังค่ะ ลำโน้นกำลังจะบินขึ้นแล้วค่ะกำลังจะบินขึ้นแล้ว อ๋อไปแล้วลำโน้นไปแล้ว ลำโน้นก็กำลังจะไปค่ะไปแวบๆกำลังจะบินแล้ว ลำนี้ ลำนี้หมุนซ้ายหมุนขวาก่อน ลำโน้นกำลังจะไปจ้ะนู้ไกลๆด้วยนะจ๊ะ ลำนี้กลับลำก่อนนะคะ เมื่อกี้จอดอยู่จ้ะอันนี้กลับลำ กลับลำจะกลับลำ ลำโน้นกำลังจะขึ้นแล้วค่ะกำลังจะขึ้นไกลๆนู้นจะวิ่งละ ขยายนิดนึงนะคะโน่นขึ้นแล้วค่ะ มองเห็นอู้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วลอยแล้วลอยแล้ว จ้า ลำนี้กำลังกลับลำค่ะ จะไปจอดตรงไหนเอ่ย ลำนู้นก็กำลังถอยค่ะ เออจะไปลำไหนดีจะไปลำไหนดีลำนู้นถอยแล้วค่ะถอยแล้วของอะไรเอ่ย กลับลำจะกลับลำ